สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เมย์กำลังที่จะไปพัทยากันนะคะ ซึ่งทริปนี้บอกเลยว่าเป็นทริปแรกในการไปเที่ยวต่างจังหวัดกับชาวแก๊งของปี 2023 ทริปนี้ก็จะมีเป็นเมกาและเย้ ชาวแก๊งนะคะ เมื่อกี้มอลลี่หันหน้ามามองด้วย <laughs> ซึ่งอยากจะบอกว่าเมื่อกี้อะแวะที่จุดพักรถแล้ว มันร้อนมาก และอยากจะบอกว่ามันร้อนจนที่แบบมองเห็นไหมอะคือตอนนี้ฝนตกอยู่ทุกคน คือมันร้อนจนฝนตกเลยอะบอกเลยว่าช่วงนี้อากาศร้อนมาก ก็เลยแบบรู้สึกว่าจะไหวกันไหมในทริปนี้สำหรับทริปนี้นะคะ เมย์ก็พาน้องเมอรี่มาด้วย เท่ากับว่าพวกสถานที่พวกแบบโรงแรมที่พักคาเฟ่อะไรเงี้ย เมย์ก็ต้องหาแบบ pet friendly มานะคะ เพราะว่าน้องจะได้เข้าไปอยู่ด้วยได้ ถ้าเกิดใครที่จะพาน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงของตัวเองจะมาเที่ยวแบบเมย์ก็สามารถมาดูในคลิปนี้กันได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังที่จะมุ่งหน้าไปที่โรงแรมก่อนนะ เพราะว่าเราตั้งใจมาพักผ่อนแบบพอกรุบกริบในทริปนี้แค่2วัน1คืน เมอรี่โอเคไหมเนี่ย
มันจะอยู่เท่านี้หรอ
เมอรี่โอเคไหมเมอรี่ไปตัดขนมาเรารู้สึกไม่มั่นใจตอนนี้เลยไม่ค่อยโอเค
มาเรียกไม่โอเค
ถึงแล้วทุกคน อันนี้คือเหมือนเป็นแบบโรงแรมใหม่อ่ะ มีคุณพี่คอยโบก ถึงแล้วนะคะนี่เมย์พักที่โรงแรมเทอรานารานะคะ เมื่อกี้เมย์ก็ลองถามพี่ที่เขาเป็นพนักงานเขาบอกว่าที่นี่เพิ่งเปิดเมื่อประมาณเดือนพฤศจิกาเมื่อปีที่แล้วเอง เท่ากับว่าเปิดมาประมาณครึ่งปีเองทุกคนคือใหม่มาก ก็เดี๋ยวเมย์จะมา room tour นะคะ อันนี้คือเมย์จองใน Traveloka มา 2 ห้อง ติ๊กว่าเป็น Pet Friendly กับ Connecting Room เพราะเรามาทั้งหมด 4 คนมันจะมีห้องพักแค่แบบห้องละ 2 คนนะคะ เดี๋ยวเมย์จะมา room tour ให้ดูนะคะ เริ่มจากตรง ประตูนะคะเข้ามาทางด้านซ้ายมือเขาก็จะมีเป็นเสื้อคลุมอาบน้ำให้ แล้วก็มีเป็นรองเท้าแตะผ้าขนหนูอะไรต่างๆ ตามที่แบบปกติที่เขามีให้อะทุกคนอันนี้จะเป็นตู้เย็นใช่ไหมแต่ว่าจะเป็นแบบใสแล้วก็จะมีเป็นเก๊ะสำหรับใส่ของ แล้วก็ทางด้านซ้ายมืออันนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งห้องน้ำก็ขนาดจิ๋วๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรก่อน <laughs> อันนี้เป็นแบบใสๆ แต่อันนี้คืออะไรอ่ะ มันมีแบบเปิด อ๋อ เลิศนะ มีไฟด้วย แล้วก็อันนี้คืออะไร ไล่ฝ้าปะ เวลาที่ใช้น้ำอุ่นแล้วมันจะแบบมีฝ้าใช่ไหม แล้วก็จะเป็นอ่างล้างมือแบบนี้นะคะ แต่แอบเล็กไปนิดนึง แล้วก็จะมีพวกของนู้นของนี้ให้ แล้วก็โถสุขภัณฑ์ แล้วก็ก้านอยู่ตรงนี้ อ๋อ มันสามารถดึงลงมาได้ใช่ปะ แล้วก็จะมีเป็นฝักบัวที่ยืนก็ประมาณนี้ แล้วก็เป็นพวกสบู่แชมพูอะไรแบบนี้ ออกจากห้องน้ำมานะคะ อันนี้ก็ลืมพูดไปว่าก็จะมีเป็นพวกชากาแฟน้ำดื่มอะไรให้2ขวด มีเป็นเก๊ะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นที่แต่งหน้านะคะ ก็จะเป็นเล็กๆแบบนี้ไม่ได้มีอะไรมาก มีทีวี แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างธรรมดา ก็จะเป็นเตียง2เตียงแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเตียงใหญ่ อันนี้คือเป็นเตียงเล็ก แอบงงนิดนึงเขาจองเตียงนี้จ้า โอเคนะ โอเค พื้นที่ก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีอะไรมาก แล้วก็เมจองเป็น connecting room มา ก็เท่ากับว่า2ห้องเนี้ยสามารถเปิดเชื่อมกันได้ เวลาเปิดประตูก็คือต้องเปิดทั้ง2ฝั่งนะถึงจะเปิดได้ ของน้องก็อะ น้องเมอร์ลี่นี่นะ โอเคไหมเนี่ย happy นะเนี่ย ห้องนี้ก็คือเหมือนกันนะคะ แบบเป็นเหมือน flip สลับฝั่งกันแบบนี้ แต่ว่าอยู่กันคนละฝั่ง ห้องนี้จะเป็นห้อง 1517 ส่วนห้องนู้นเป็นห้อง 1515 นะคะ โอ้ยมี Netflix มี YouTube ด้วยทุกคน happy
โอ้ยประทับใจมากโรงแรมควรเป็นนะ เป็นเยี่ยงอย่าง work เลย
เขาเป็นโรงแรมใหม่อะปกติเราไปโรงแรมเก่ามันเป็นทีวีแบบเก่าๆมากๆอะ
ประทับใจสุดๆประทับใจมากๆ แบบให้5 ดาวเลย เดี๋ยวไปรีวิว5 ดาวต่อเลยนะ ไป
<laughs>
log in log in ก่อน
อันนี้จะเป็นวิวนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก แต่ถ้าเกิดเป็นห้องเมย์ก็คือจะเห็นตรงสระว่ายน้ำข้างนอกตรงนั้น ทุกคนอันนี้คือเมย์แอบไปแวบอาบน้ำมานิดนึงนะคะ อาบน้ำแต่ว่าไม่ได้ล้างหน้าล้างตาสักเท่าไหร่ คือเมื่อกี้ไปแวะที่จุดพักรถมาแล้วรู้สึกว่ามันร้อนมากทุกคนขนาดเมย์ลงไปแบบไม่ถึง10นาทีนะ แต่มันร้อนแบบร้อนอบอ้าวมาก อันนี้ก็คือดูทำนายพยากรณ์มาล่วงหน้า เขาบอกว่าวันนี้อุณหภูมิสูงสุดถึง 40 องศาจะบ้าตายมาก ไม่อยากที่จะมาเล่าให้ฟังว่า คือก่อนหน้าเนี่ยเมย์เพิ่งกลับมาจากเกาหลีใช่ไหม คือเกาหลีช่วงที่เมย์ไปอ่ะอากาศอยู่ที่ประมาณแบบ0 1 ถึงประมาณ 10 กว่าๆองศา คือกลับมาแล้วผิวแห้งมากเลยทุกคนดูดิ คืออันนี้คือดีขึ้นมาแบบนิดนึงแล้วนะ แล้วพอกลับมาเจออากาศที่ประเทศไทยในอุณหภูมิแบบ 30 กว่าๆ40อ่ะ ผิวมันก็ยังแห้งอยู่ทุกคน คือหลังอาบน้ำอะเมย์ต้องทาเป็น moisturizing cream ทุกครั้ง ไม่งั้นผิวมันจะมีความแห้งแล้วก็แบบคันมากๆ moisturizing cream ที่เมย์ใช้ตอนนี้นะคะ จะเป็นของ CeraVe moisturizing cream ตัวนี้นะคะ คือปกติแล้วเมย์ใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ CeraVe หลายตัวมากๆทุกคน แต่ว่าช่วงนี้จะใช้เป็น moisturizing cream ตัวนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือเมย์ผิวแห้งมาก ตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนะคะ แต่ว่าเมย์จะเน้นไปที่ผิวกายเป็นหลัก เพราะว่าผิวหน้าเมย์เป็นคนผิวผสม แต่ว่าผิวแบบผิวร่างกายของเมย์จะเป็นคนผิวแห้งถึงแห้งมากๆ ซึ่งตัวครีมของ CeraVe ตัวนี้นะคะ เขาจะมีความเข้มข้นประมาณนี้เลยทุกคน เดี๋ยวเมย์ขึ้น insert ให้ดู คือเขาจะมีความเข้มข้นมาก แต่ว่าทาแล้วอ่ะมันไม่หนักหน้าแล้วก็ไม่เหนียวเลย ซึ่งมันดีมาก เพราะว่าพอมาเจออากาศร้อนๆอะไรแบบนี้ใช่ปะถ้าเกิดเราเดินอยู่ข้างนอกมันอาจจะมีความแบบเยิ้มๆมันๆได้ แต่ว่าทาตัวนี้ก็คือแบบชิลมากทุกคน แล้วเขาก็จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวมากๆ เพราะว่าตัว CeraVe เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมหลักของเขาก็คือตัว ceramide นะคะ ตัว ceramide เนี่ยเขาเป็นสารสำคัญมากๆเกี่ยวกับการให้ความชุ่มชื้นกับผิว ซึ่งจะไม่ทำให้ผิวแห้งแล้วก็ไม่ให้ผิวลอกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือจะทำให้ผิวของเราอะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งถ้าเกิดใครที่เป็นคนผิวบอบบางนะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าตัวนี้เขาจะไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ ใครที่ผิวบอบบางระคายเคืองง่ายก็คือสามารถใช้ได้เช่นกัน เดี๋ยวเมย์จะขึ้นรูป before after ให้ดูนะคะ ว่าหลังจากที่กลับจากเกาหลี แล้วก็หลังจากที่ใช้ตัว CeraVe Moisturizing Cream ตัวนี้มันผลลัพธ์แตกต่างกันขนาดไหน คือมีอยู่ช่วงหนึ่งอะเมย์เวลาที่ไปห้างอะผิวตัวเมย์แห้งมากจนเวลาเดินกับใครแล้วไฟฟ้ามันแบบมันสถิต spark ตลอดเลย แล้วก็มีบางครั้งอะที่มันแห้งจนขนาดที่ว่ามันเริ่มที่จะคัน พอคันปุ๊บมันก็แดงแล้วมันก็ลอก คือมันแบบมันวิกฤตขั้นสุด เมย์เลยต้องใช้มอยเจอไรเซอร์หนักมากในการที่มาบำรุงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้ผิวเรามันเป็นแบบนั้นไปนานอะมันจะเสี่ยงต่อการอักเสบและทำให้ผิวของเรามันติดเชื้อด้วยทุกคน คือมันอันตรายมาก ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดใครที่มีปัญหาผิวแห้งเหมือนเมย์นะคะ ก็อยากให้ลองตัว CeraVe Moisturizing Cream ตัวนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้ทั้งทางออนไลน์ หรือว่าจะหาซื้อที่ Boots หรือ Watsons ก็มีเหมือนกันค่ะ เมอรี่ happy ไหมเมื่อกี้มดพาไปฉี่มาใช่ไหม
ใช่
น้องฉี่ปะ
เต็มเลยเต็ม steam
<laughs> คือที่นี่เขาเป็นแบบ pet friendly แบบแทบจะ 100%เลยทุกคน ตรงชั้นใต้ดินของเขาอะจะมีเป็นที่สำหรับให้น้องแบบวิ่งเล่น รวมถึงว่าเขาจะมีห้องสำหรับอาบน้ำโดยเฉพาะเลย ซึ่งห้องนั้นนะเราสามารถพาน้องมาอาบน้ำเองได้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะลองพาน้องไปเดินเล่นในห้องนั้นดู เห็นเมื่อกี้น้องไป survey มานิดนึงว่าชอบมากใช่ไหม
ใช่
happy ไหมเนี่ย happy ไหมคือเมอร์รี่จะหน้าแปลกๆนิดนึงนะทุกคน คือเมอร์รี่เพิ่งไปอาบน้ำตัดขนมาแล้วเมอร์รี่ก็รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคนิดนึง เพราะว่ามันร้อนอะแต่ว่าไม่ตัดขนไม่ได้นะคะ เพราะอากาศร้อนมาก มันจะแบบเสี่ยงให้น้องเป็น heat stroke ได้นะคะ ขนาดคนเราอย่างเมย์เนี่ยยังรู้สึกแบบร้อนมากจนไปอาบน้ำอะแล้วเมอร์รี่อะขนยาวขนาดนี้แบบมันจะไม่ร้อนได้ยังไง
ได้ไหม
เอ้ยมาแล้ว
อ๋อ เนอะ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 
เมอร์รี่ ใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้ยวิ่งนำคนแรกเลยเอา
ฟันเหล็กแล้ว
อ๋อ <laughs> ออกจากลิฟต์ชั้นหนึ่งมาแล้วให้ลงบันไดลงไป สวรรค์ของน้องเมอร์รี่
อ๋อมันสั่นไงมันโยกเยก
ดู ตลกมาก
มันโยกเยก
เหมือนทรมานน้องเลยอ่ะ
ปกติหมาก็คือจะต้องแบบทำอย่างนี้แล้วก็จะวิ่งเล่นต้องก็ขึ้นมานี่กระโดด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 แล้วก็ได้คำชมนั้นไปตรงนั้นแต่เมอรี่เลือกที่จะดมไปเรื่อยๆอย่างนี้ ขึ้นมาไหม
มันเรียกเหมือนจิ้งจกเลย นี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นห้องสำหรับน้องหมาน้องแมววิ่งเล่น ประมาณนี้กว้างๆ แล้วก็จะมีให้แบบคนมานั่งเฝ้านั่งอะไร แต่ว่าฝั่งนี้เหมือนจะเป็นห้องสำหรับน้องแมวโดยเฉพาะนะคะ ถ้าเกิดใครที่พาน้องแมวมาก็สามารถมาแยกๆได้ เพราะว่าเขาจะมีที่แบบเนี่ยเขาจะมีเป็นที่ขวดลับเล็บอะไรอย่างนี้ให้ด้วยโดยเฉพาะ ทุกคน
ครับ
สภาพดิฉันเพิ่งออกมาจากห้องแล้วก็เดินลงมาข้างล่าง ร้อนมากไม่ไหวเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ
ร้อนมากจริง
ที่ร้านอะไรนะ
เคฟบีชคลับ
เคปบีชคลับนะคะ ก็ที่พักอยู่ใกล้ๆกับทะเลนะคะ แต่ว่าไม่ได้ติดคือสามารถเดินมาได้ประมาณ 450 เมตร ไม่ถึงประมาณ 300 เมตร ก็ถึงแล้วอยู่ข้างหน้าเลย เดี๋ยวแพนให้ดู นี่นะคะ เนี่ยตรงมาเรื่อยๆก็จะเป็นทะเล โอ้ยน่ารักอ่ะ ถึงแล้วนะคะทุกคน ร้อนมาก ปากแดงไว้ปะปกติไม่ค่อยได้ทาปากแดงขนาดนี้ <laughs> เอาจริงๆแบบคลิปนี้อาจจะบ่นว่าอากาศร้อนมากบ่อยนิดนึงนะ แต่ว่ามันร้อนมากจริงๆ ในรถอะขึ้นว่าข้างนอกอากาศ 40 องศา แต่ว่าใน iPhone อะมันขึ้นแค่ 33 แต่เมย์ว่ามันน่าจะ 50 ได้แล้วนะ <laughs> มันจะแรงขนาดเนี้ยตายไปเลย ก็เดี๋ยวจะมากินข้าวพอจุบจิบกันก่อนนะคะเมอรี่ร้อนไหมนะ ร้อน เปิดพัดลมให้แล้วอะ ลองถามเขาก่อนว่าเอาหมาเข้าได้ไหม แต่เอาเข้าได้นะ เท่าที่หาข้อมูลมาแต่ว่าเขาให้อยู่ได้แค่ outdoor ยกการให้ไปไหนยก อุ้ย เอาปะ อะไรอ่ะ แหนมเอ็นข้อไก่ เมอรี่ดู happy มากเลยอะแสงตรงนี้สวยมากเมอรี่ เมอรี่มองกล้องเร็ว ให้สง่าราศีหน่อย อันนี้สั่งเป็นข้าวผัดมานะคะ แล้วก็มิ้นท์สั่งเป็น
น้ำมะพร้าวสดชื่นมากเลยอะ
อันนี้จะเป็น fruit punch นะคะ จะเป็นม็อกเทล แล้วก็ของโมดจะเป็นน้ำ
น้ำมะนาว น้ำมะนาวกำลัง
อันนี้แหนมเอ็นไก่ทอดนะคะ ของโฟร์ บรรยากาศดีมากทุกคน เนี่ย เท่าไหร่ กินเสร็จแล้วนะคะทุกคนถือว่าค่อนข้างประทับใจมากๆ คือตอนแรกอะเราพาเมอรี่มาด้วยใช่ปะคือเขาให้นั่งได้แค่ outdoor ตอนแรกกลัวแค่เรื่องว่ามันจะร้อนหรือเปล่า แต่ความจริงแล้วคือเขาว่ามีเป็นแบบพัดลมเจาะให้แต่ละโต๊ะเลย คือมันเย็นสบายมาก แต่ว่าถ้าเกิดแบบมันโดนแดดมันก็จะมีความร้อนนิดๆนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีอาหารให้ตั้งแต่แบบคาวหวานเครื่องดื่มอะไรอย่างนี้ แต่ว่าราคาก็จะค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะทุกคน ก็ถือว่าประทับใจแล้วก็ร้านค่อนข้างใหญ่ มีที่ถ่ายรูปเยอะติดทะเลก็แนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครที่จะพาน้องหมามาที่นี่คือ ถือว่าเป็นที่ที่แบบ must have อะที่ต้องมา recommend เลยสองคนนั้นเขาไปกินอะไรอะ
ไอติม
ไผ่ทองเหรอจ๊ะ
ฮะไผ่ทองใช่
ไผ่ทองไผ่ใจ
มีชาเขียว
อร่อยมากเลย
จริงเหรอ เดี๋ยวจะพาน้องไปอาบน้ำหลังจากเดินมอมมอมมาทั้งวัน ตอนแรกเมย์ happy มาก ตอนนี้ก็คือยังไม่รู้จะตากรรมลงมากี่ทีก็ดม การอุตส่าห์ลูกบอลมาให้ เมอรี่เหมือนคนแก้ผ้าเลยอะ
เป็นพนักงานให้หน่อย
สวัสดีค่ะ เชิญเลยนะคะ สู่ห้อง pet room ด้านแรกนะคะจะเป็นอ่างอาบน้ำค่ะ เปิดน้ำได้ยังเปียกอยู่เลยแล้วมาด้านหน้า ทางเชื่อมนี้นะคะ จะเข้ามาสู่ห้องเป่าขนค่ะ โดยนี้นะคะจะเป็นไอเล่นในการที่ให้น้องมา ตัวแห้งเสร็จค่ะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ
ตรงไหนตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ แล้วเราจะเปิดแอร์กัน
แต่ในนี้มียุง
ก็เดี๋ยวมันจะตายภายใน2 วันค่ะ เดี๋ยวเราไปกันนะคะ เราจะไปหาเจ้าหมากรณีเคสศึกษาวันนี้กันค่ะ เมอร์รี่ เมอร์รี่ เฮ้ย เมอร์รี่อยู่ในนั้นค่ะท่านผู้ชม
ไปเอาออกมานั่นของแมว
อันนั้นเป็นหมากรณีศึกษาวันนี้นะคะ เอ้ย เมอร์รี่
เขาชอบมานวดให้ มีก้อนอะไรขับผ่านมา เงี้ยวเงี้ยว
จุดตูดโอ้โห
หนีมากิน after ยำกันก่อนนะคะ สั่งใน LINE MAN มา ที่กรุงเทพก็มีขายละกัน แต่ไม่กิน
อ่าใช่
<laughs> มากินที่นี่
มันได้ feel ไง
ส่วนอันนี้คือเด็ดมาก อันนี้คืออะไรนะ หมูคอหมูย่างทอด
ใช่
อร่อยมากโดยเฉพาะเนี่ยกระเทียมเจียวเลยสักอย่างเนี่ย และที่เด็ดนะคะ ไข่ปลาหมึก โอ้ยเมอรี่คือแบบ กินด้วยได้ไหมเนี่ย
บีบมะนาวนิดหน่อย
แค่เนี้ยนะ บีบมะนาวไหมเขามีมะนาวให้ โอเคไหมครับ กินไม่ได้เนาะ มานั่งเฉยๆเนาะ มาเที่ยวแต่ก็ทำงาน สู้เขาเพื่อทริปเกาหลีทริปหน้าของฉัน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะมาทาครีม CeraVe Moisturizing Cream กันนะ อันนี้เป็นของเจมีแอบจิกมา เพราะเวลาไปโรงแรมเนี่ยเราไม่เคยพกครีมเองเลย ก็คือจะมาจิกเจมีตลอด คือเมื่อกี้เราเพิ่งไปว่ายน้ำที่สระน้ำเกลือมา ผิวก็เลยแห้งมากๆ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นยังไง คือเชยคนชอบทาแบบเนื้อครีมข้นๆอยู่แล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าแบบ หน้ามันชุ่มชื้นมากๆ อันนี้คือเนื้อครีมอ่ะเข้มข้นมาก แต่ว่าที่บ้านอะมี CeraVe แบบนี้อยู่ แต่ว่ามันเป็นเนื้อบาง รุ่นเนื้อบางกว่านี้ไม่แน่ใจว่ามันคือรุ่นอะไร
นี่คือรุ่นโลชั่นนะครับ เนื้อมันจะบางกว่าอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็เอาไว้ทาตอนกลางคืนก็ได้เหมือนกัน อันนี้ใช้จริง
อันนี้เราจะมาทาตัวกันวู้ฮู้ปาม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 
เยอะกว่านั้นก็ได้นะ
เอาหรอ
น้อยจัง
น้ำเกลือมา เราก็จะปาดไปเลย
มันคือน้ำเกลือเหรอเมื่อกี้
ใช่ มันคือน้ำเกลือเค็มปีเลย
เพราะอะไร เค็ม
มันเข้าปากเข้าจมูกแสบไปหมด
นี่นะคะ ก่อนนอนก็ต้องใช้ CeraVe Moisturizing Cream อีกครั้งหนึ่งเนื้อครีมก็คือแบบดี ดีมาก คือเนื้อครีมเขามันค่อนข้างที่จะเข้มข้น แต่ว่ามันไม่เหนียวเลยทุกคน Good morning จ้า ฮัลโหล หลับฝันดีไหมครับเมอรี่ เด็กน้อย เด็กน้อยของเจเม
โอ้จะไปก็ไปไม่ได้ เตียงมีอยู่แค่นั้น
ดุดุ ตอนนี้ลงมากินข้าวเช้านะคะ ก็คือถ้าเกิดใครพาน้องหมามา เมอรี่ก็สามารถมากินในห้องนี้ได้เลย ก็คือจะแยกกับคนทั่วไป จะเป็นแบบห้องอีกห้องหนึ่งเลย ซึ่งที่นั่งก็ค่อนข้างเยอะนะ นี่นะคะ ที่นั่งก็คือแบบเลิศอยู่ แต่ว่าพวกอาหารจะไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ต้องเดินไปเอา โอเคปะ
ก็เหมือนตึกที่เราพักเป็นตึกสำหรับคนที่พาสัตว์มา
หรอ
ใช่เขาก็จะแบ่งไปเลย
แล้วหนูไปขู่อะไรพี่เขาล่ะ ถ้าใครเอาข้าวมาให้น้องก็ให้พี่เขาเวฟให้ได้นะคะนี่ วันนี้จะมีข้าวที่เป็นข้าวที่ต้องเวฟ สั่งเมนู นี่นะคะจะเป็นเมนูให้สั่งอีกครั้งก็ได้จะเป็นเซตเมนูแล้วก็จะเป็นพวกไลน์บุฟเฟ่ก็คือจะมีเป็นขนมปังแล้วก็พวกสลัดนะคะ คาเฟ่เลย สวัสดีวันที่ 2 นะคะ ที่แรกที่เราจะไปก็คือคาเฟ่นะคะ ชื่อว่า Sunny Blue and Cafe ที่นี่สามารถพาน้องหมาเข้ามาได้ นี่ทุกคนคือเขามีเป็นที่จอดรถเป็นล็อกๆแบบนี้เลยนะ ดีจัง เมย์พยายามหาคาเฟ่ที่แบบมันอยู่ในห้องแอร์อะเพราะว่าอากาศมันร้อนมากช่วงนี้ ถ้าเกิดอยู่ข้างนอกแบบเมื่อวานไม่ไหวหรอก ถ้าเกิดไปร้านอาหารเมื่อวานตอนกลางวันก็คือแบบตุยแน่นอน ขอถามทุกทริปมิ้นเอางานมาทำทุกทริปเลยนะ เกาะช้างมิ้นก็เอามาทำ
ดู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  ยังไม่เสร็จเลย อันนี้คือ midterm นะเนี่ย
วิชาอะไรอะเผื่ออาจารย์ดูอยู่
อาจารย์นิดกราฟิกค่ะอาจารย์หนูขอโทษนะคะอาจารย์ ต้องรีบส่งนะ
<laughs> สั่งมาลองสองอันนะคะ จะเป็นอะไรบ้าง
อันนี้เป็นพรีเมียมมัทฉะลาเต้กับมัทฉะลาเต้ธรรมดา เขาบอกว่าพรีเมียมมัทฉะเวลากินมันจะหวานปลาย
อ้าวแล้วเนี่ย
อันนี้มันจะแบบ
หวานเลย มันต่างกันจริง แต่ว่าชอบอันไหนมากกว่ากัน
ชอบนี้แหละ
เพราะอันนี้มันเข้มไปหน่อย หมดกินอะไร
ชาพีชได้ไหมน่ะ
อ้าวอ๋อกินสั่งด้วยกันใช่ไหม
เมอรี่บอกเบื่อไม่ไหวแล้ว
ง่วงเหรอ โอ้ยเดี๋ยวไปนอนบนรถนะ
ระหว่างทางนอนหลับตลอดทางเลย
โมมิจิเคนทาโร่ ถึงแล้วนะคะที่สุดท้ายของทริปนี้ก็คือโมมิจิคาเฟ่ซึ่งที่นี่ก็สามารถพาน้องหมามาได้เหมือนกันเมย์รู้สึกว่ามันน่าสนใจดี แต่ว่าอันนี้ไม่ได้อยู่ในพัทยานะคะ มันเป็นระหว่างทางขากลับจะอยู่ในตรง ใกล้ๆกับสารศาสตร์วิเทศบุรพาอยู่ฝั่งบางแสนมากกว่า ถ้าเกิดใครที่มาจากกรุงเทพก็น่าจะผ่านทางนี้เป็นทางขากลับนะคะ ก็สไตล์การตกแต่งเขาก็จะเป็นแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นไม่เคยเห็นรีวิวมานานแล้วแหละแต่ไม่รู้ว่าสามารถพาน้องหมามาได้ด้วยเมอรี่ไม่ happy เลยอะเมอรี่บอกเมอรี่ไม่มาได้ไหมอะทรมาน
อันนี้คือเมนูนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะ stop กันได้นะคะ stop กันได้เหรอ
ลี่เมอรี่ครับ Still hard working ไม่เสร็จสักที ส่งวันไหน
ไม่มีวันเสร็จวันนี้ตอนเที่ยงคืน
ซื้อไปกินบนรถ
เอาครีมนมฮอกไกโดหนึ่งครับ
เสร็จสิ้นทริปพัทยาแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ทริปนี้ตั้งใจมาพักผ่อนแล้วก็ไม่ได้ไปที่ไหนมากมายนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกัน ถ้าเกิดใครที่เลี้ยงสัตว์เลี้ยงมีน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็สามารถพามาในที่ที่เมย์พามาได้นะคะ เพราะว่าเมย์เลือกมาแล้วว่ามันเป็นที่ที่สามารถเข้าได้ แล้วก็น้องเข้าไปนั่งทานอาหารได้ด้วย แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการทำความสะอาดน้อง อย่าให้ไปฉี่ไปอึหรือว่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่าบางที่เขาว่าเปิดรับให้น้องเข้าไปได้ แต่บางคนคือละเลยเรื่องการทำความสะอาดอย่างเช่นน้องไปอึอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยกเลิกไปหลายร้านเหมือนกัน ถ้าเกิดใครเลี้ยงก็ต้องดูแลดีๆนะคะ แต่ตอนนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ภาษาทีมอ่ะ
บ๊ายบายสิ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
อะไรจบคลิปแล้วเหรอ
See you soon
จบคลิปแล้ว
เย้ กลับบ้านเถอะ